ครับผม
วันนี้วันดี
ครับ
อ่าเปิดสตูดิโอของตัวเองละ
สตูยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้เปิดอ่า
เปิดโรงเรียน
เปิดสตูดิโอนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนมากๆนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนี้ครับผมก็คือจริงๆต้องบอกว่านี่ได้นอนชั่วโมงเดียว
เออ
ใช่มัวแต่เตรียมงานอยู่ก็อาจจะมีหละหลวมไปบ้างอะไรเงี้ยก็ขอโทษด้วยละกันครับผมแต่ก็
อืม อืมเป็นไง
คือจริงๆวันนี้หลังจากนี้ก็จะมีกิจกรรมมีอะไรอีกเยอะแยะ
อืม
อยู่เหมือนกัน
สำหรับสตูดิโอนี้มัน cover อะไรขนาดไหนฮะ
เอ่อตอนนี้คือจริงๆต้องบอกว่าทำคือเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ตั้งใจว่าจะทำมานานแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเออไม่เคยแค่คิดไว้แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าแบบเหมือนจะทำเมื่อไหร่อะไรยังไงที่เคยตอบคำถามพวกพี่มาตลอดอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าคิดว่าทำเป็นรูปธรรมก่อนแล้วก็ค่อยมาแบบนี้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ลงทุนไปเยอะไหมฮะตั้ง
ค่อนข้างก็ประมาณนึงครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะลงทุนเยอะไหมคะท่านเออ
ประมาณนึงประมาณนึงครับประมาณนึง
เออเออ
กี่ล้านกี่หลัก
อย่าอย่าถามถึงตัวเลขเลยครับ เพราะว่าเพราะว่ามันแบบเขาเรียกว่ามันคลาดเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา
งบมัน
พอดีเพราะว่าทุกครั้งที่เราแบบคิดหรือทำอะไรมันก็ก็ต้องตอบตามตรงว่ามันมีค่าใช้จ่าย แล้วก็อยากทำเพื่อเขาเรียกว่า
อืม
support ลูกค้าแบบเหมือนเขาอยากเขาบอกว่าอยากให้มีตรงนี้เพิ่มเราอันไหนเราทำได้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ครับผม
อืม อืมตอนนี้ยอดนิ่งยังคะสำหรับการปรับปรุงอะไรยังไงเรียบร้อยยัง่
เอ อก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับผมเพราะว่าด้วยด้วยส่วนหนึ่งแล้วเรามีลูกค้าหลายแบบ
อืม
คือบางทีบางคนเขามาเพื่อออกกำลังกาย บางคนมาเต้นจริงๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของผู้ปกครองมาส่งลูกไว้ตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วมารับอีกทีสี่ทุ่มก็มีอะไรเงี้ยครับผมกลายเป็นเหมือนแบบเอาจริงๆก็เป็นเหมือน
อืม
อ่าไม่ใช่มูลนิธิ <laughs> มูลนิธินั่น อ๋อ
community
อะไรอย่างนั้นใช่แบบว่าก็จะมีแบบ <laughs> มีเด็กๆมาอยู่ที่นี่
เอองบบานปลายเยอะไหมคะฮั่นสำหรับที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก
เอ่อถามว่าเยอะไหมก็ก็ก็เลยออกมาไกลอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าผมไม่ไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วทำแล้วมัน
อืม
มีความสุขแล้วมันเหมือนแบบสิ่งที่เราเห็นในวันนี้มันคือแบบเมื่อก่อนมันเป็นแค่ภาพที่เราคิดเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
อันนี้ลงทุนเดี่ยวๆเลยฮะ
อันนี้ทำคนเดียวครับ
อืม
ใช่
ที่แรกคลอดแล้วมองที่ต่อไปหรือยังนะท่าน
อืม
คือทำขอทำตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ยังไม่กล้ามองที่ต่อไปเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่ามี feedback มีคอมเมนต์กลับมาอยู่เรื่อยๆเพราะเพราะอย่างหนึ่งเราก็อยากทำปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนระบบให้มัน
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะตรงคอนเซปต์ด้วยเพราะว่าเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยเราเอาระบบมาจากต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีการคุยธุรกิจกับเขาอยู่ตลอดเวลาว่าทำยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแนะนำมา
อื ม
อันนี้คือเราไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์เลยมาเราทำของเราเอง
ไม่ได้ซื้อครับ แต่ว่าเผอิญอ่าที่ผมมีบินไปเรียนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีเพื่อนๆมีอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบแนะนำคอยบอกแล้วก็เพื่อนผมเขาก็เป็นเจ้าของสตูอยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม อืม
อันไหนที่เรายังคิดว่ายังไม่ได้มาตรฐานเทียบเท่าเขาเลย
เอ่อส่วนหนึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า น่าจะเป็นในเรื่องของการยอมรับของของคนคนไทยตอนนี้นะครับในในในสังคมเต้น
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาเขาอ่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็ การที่คนจะยอมรับตรงนี้ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยครับผมแต่ตอนถ้าถ้าถามผมเนี่ยค่อนข้างเร็ว
อืม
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 เหมือนแบบปรับเปลี่ยนทัศนคติกันค่อนข้างเร็วตอนนี้ครับ
ตอนนี้กระแสเป็นไงฮะหลังจากเปิดมา
อืมเปิด
คน
จริงๆผมคิดว่าแบบสามเดือนนะ
อ่า
น่าจะแบบสามถึงหกเดือนถึงจะเริ่มแบบโอเคอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือหนึ่งเดือนก็นักเรียนเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนมาก
คลาสหนึ่งนี้เรารับได้กี่คนฮะ ท่าน
ๆเอ่อคลาสหนึ่งเนี่ยเต็มที่ประมาณสามสิบคนครับผม
อืม
ก็ คือตอนนี้เนี่ยบางคลาสก็เต็มสามสิบคนเลย
อืม
แต่อย่าง workout อย่างเงี้ยครับผมคือพอดีเราแบ่งเป็นสอง section มีข้างบนและล่าง
อืม
ข้างบนเนี่ยจะเป็น workout การออกกำลังกายก็แบ่งคือห้องบนน่าจะได้สักยี่สิบห้าคนอะไรเงี้ยครับผม
อืม อย่าง
จะมีแบบ
ที่เราสอนเองล่ะคะจะมีได้เห็นไหมคะ
วันนี้ผมสอนเองตอนสี่โมงเย็นครับตะกี้เลยเต้นไปนิดเดียว
อืม
ใช่ก็เลยแบบเออเดี๋ยววันนี้จะมีสอนสี่โมงเย็นก็มีแบบ บอกไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ
เรามี fix fix ไว้ฮะว่าเออวันนี้เราต้องเข้ามาสอนเข้ามาสอนอะไรอย่างเงี้ย
วันไหนจะเข้ามาสอน
คือพอดีก่อนหน้านี้ครับผมมีความตั้งใจว่าจะมีการสอนแต่ว่าเผอิญว่ามีคิวที่
อืม
คือทำงานตรงนี้แล้วคิวค่อนข้างไม่นิ่ง ก็จะมีในเรื่องของเอ่อเพราะว่าเวลาเราสอนเนี่ยนักเรียนเขาจะ
อืม
fix วันมา
อืม
พอเดี๋ยวสอนทุกวันศุกร์บ่ายสามแล้วศุกร์หน้าไม่ได้ กลายเป็นเดี๋ยวจะเป็นปัญหา ก็เลยคิดว่ามาเป็นแบบ
อืม
special class หรือแบบ
อืม
เป็นแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับผม
อืม
นักนักเรียนแอบแบบว่ามาเรียนแต่ไม่ได้เรียนกับพี่ฮั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบบ่นนิดนึงพี่ฮั่นว่าไงบ้าง
มีบ้างครับผมก็แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพยายามคุยกันอยู่ตลอดว่าสักสองเดือนจะสองสามเดือนอาจจะมีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็จะพยายามแบบเหมือนหาเวลาว่างเพราะว่าการที่จะสอนครั้งหนึ่งมันต้องใช้เวลาการเตรียมความเตรียมการสอนด้วยอะไรเงี้ยครับผม
หรือว่าคุณครูฮั่นสอนแต่พี่ไอซ์คะ
อืม
แซวอันนี้แซวอันนี้แซว
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่าน้องไอซ์มาน้องไอซ์ก็เรียนกับครูที่สตูเหมือนกัน
เออวันนี้ไอซ์ก็
ใช่
อืม
มาแสดงความยินดีด้วยเป็นไงนะครับ
มาแล้วเหรอครับ
มาแล
มาแล้ว
อ้าว
้วเป็นไง
ผมนึกว่าไอซ์สลันยูแต่กี้
ยังไง
<laughs> ก็เห็นพี่บอกผมก็ไม่รู้
นี่นอนน้อยเหรอ
เราปลื้มไหมฮะเราปลื้มไหมฮะเขามาแสดงความยินดีกับเราด้วย
เออ ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้แล้วก็ก็ยังมีอีกหลายคนแต่ว่ายังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม
น้องเขามาเซอร์ไพรส์เลยไหมคะวันนี้จริงๆเรารู้ไหมคะว่า
ถึงกับ
ทราบมาก่อนไหมคะ
น้องจะมา
ยังจะถามกลับไปอีก <laughs> เอ่อบอกไปครับผมแต่ไม่คิดว่าจะว่างเพราะว่าเห็นน้องบอกว่ามีติดมีติดทำงานมีเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างนะครับ
เขามีอะไรมาเป็นพิเศษให้เราไหมฮะ
ตะกี้มีดอกไม้มาครับผม
เป็นการตอกย้ำเลยไหมคะว่าคู่เราก็ยังความสัมพันธ์แนบแน่นอยู่
ยัง ยังดีกันอยู่
ก็จริงๆก็เหมือนก็ยังดูแลไปกันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าอะไรที่เหมือนมีอะไรคอยปรึกษากันก็ปรึกษากันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
อืม
อย่างตอนนี้ล่ะ ก็เข้าที่แล้วจะมีเวลาให้กันมากขึ้นหรือยังคะ
ยังไม่เข้าที่ครับ <laughs> ตอบตรงๆเลยครับ เพราะว่าเผื่อวันข้างหน้าจะมีคำถามอีกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันเลยแบบอะไรอย่างนี้ ก็คือจริงๆยังไม่เข้าที่ขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นช่วงๆมากกว่า ช่วงไหนผมแบบเหมือนเขาเรียกว่าปลีกตัวได้จากตรงนี้ก็อาจจะมีเวลาเจอกับน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แต่ว่าก็ต้องดูคิวด้วยว่ามันตรงกันหรือเปล่า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเราโตกันทั้งคู่แล้วเราเข้าใจว่าอันไหนทำงานอันไหนแบบแบบไหนอะไรยังไงครับ
ข่าวที่ว่าห่างๆกันก่อนหน้านี้ไม่มีผลกับความสัมพันธ์ของเรา
เออไม่ได้มีหรอกครับ แต่ว่าแค่ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้พูดมากกว่าว่าแบบจะต้องอะไรยังไง เกิดเหตุการณ์อะไรแบบไหน เพราะผมมองว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวคงต้องรอให้น้องเขาตอบเองอะไรเงี้ยบางอย่างคงต้องรอให้น้องเขาตอบบ้างอะไรเงี้ยครับผมดีกว่า
อืม อืมอืม
ณณตอนนี้สำหรับเราล่ะความรู้สึกกับไอซ์
ก็ <laughs> ผมกับน้องอะครับ
เออ
ก็ก็รักรักครับตอบก็ตอบตรงๆว่าไม่คือคืออะไรที่มันเป็นความรักเราก็ตอบได้ว่ารัก แต่หมายถึงว่ามันไม่มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมิตรภาพรักแบบแบบนั้นไหมถูกไหมพี่ก็มีคนรักถูกป่ะเออคนดูทุกคนที่ดูผมอยู่ คุณก็มีความรักแบบรักเพื่อนรักเป็นเพื่อนข้ามเพศหรือว่าจะเพื่อนเพศเดียวกันอะไรก็ว่ากันไป
สถานะไหนนะคะ
เออ
สถานะไหนคะฮั่น
สถานะตอนนี้ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
อืมไม่มีคำจำกัดความ
ก็คู่อื่นเขาก็ตอบดูแลหัวใจกันหรืออะไรว่าคือผมก็ตอบว่าเราก็ดูแลกันไปอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันจะจบด้วยด้วยแบบไหนเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันหรือว่าสุดท้ายจะลงเอยกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่สามารถจะมานั่งตอบได้เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้พาดหัวได้ไหมคะว่าพี่ฮั่นบอกรักไอซ์
ฮั่นบอกรักไอซ์ผ่านสื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
คือเอางี้ครับพี่พี่พลาดได้ครับ แต่พลาดให้เข้าใจด้วยนะครับ
แบบไหนจุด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 นี้
ก็ก็
แบบดูแลกันไป
เอางี้แล้วแต่เดี๋ยวผมไปตามอ่านแล้วกัน